สวัสดีค่ะ วันนี้มากิน
No.
เรียกว่าอะไรสลัด shrimp cocktail ได้ไหม น่าจะได้นะ คล้ายๆอยู่ แต่ว่ามันไม่มีไม่มีผักกะหล่ำ ไม่มีผักที่เขาใช้กันนะนะ เป็นสลัดกุ้งแล้วกัน <laughs> กุ้งสลัด มีแฮมด้วย มีข้าวโพด มีผัก มีผลไม้ ใส่มั่วเลย <laughs> มากินกัน อันนี้ขโมยกินหมดแล้ว <laughs> แม่ยังไม่ได้กินเลย อันนี้ขโมยกินละ น้ำสลัด
Mm. Um, um.
ยวนอ้ำถูอ่ะอ่ะอ่ะมีอะไรก็ใส่ใส่อะนะแตงกวาชิ้นใหญ่ไปหน่อย <laughs> แตงฝรั่งไม่อร่อย ดูแตงไทยไม่ได้ ใช้ได้อยู่แต่ว่า มันจะนิ่ม มันจะไม่กรอบเหมือนแตงบ้านเราเนาะ อันเนี้ย อันนี้มันเป็น English cucumber พอดีจะตำต้มตำมะละกอที่ซื้อมามันสุก เราไม่ได้กินรสรสจัดนะ เรากิน เรากินรสไม่จัดนะ ไม่จัดมาก อืมน้ำกระเด็น ต้องพยายามกินผักผลไม้ค่ะ เพราะว่า ช่วงที่ผ่าตัดเนี่ย ช่วงที่หลังจากผ่าตัดอะ
What?
ระบบขับถ่าย มันจะหยุดทำงานไปช่วงที่โดนยาชาใช่ไหม
Welcome. Key?
มันทำให้เราถ่ายยาก ทั้งๆที่อยากถ่ายบางทีแบบว่า มันปวดหน่วงๆเวลาถ่ายมันจะปวดหน่วงๆมากเลย ต้องกินผักผลไม้แฮมละเขาเรียก summer sausage โอ้ยยุ่งละ ไม่ยอม เสื้อผ้าที่ไปซื้อมาเมื่อวานนะ จะให้นางลอง เพราะว่ามันมีอยู่ชุดนึง ไม่น่าจะใส่ได้ มันตัวเล็กเกิน สองชุดหรือสองชุด สองชุด เออ สองชุด นางวิ่งหนีไม่ให้เราลองเสื้อ ก็เลยยังไม่ได้ลองเลย ถ้าไม่ใส่ไม่ได้จะได้เอาไปเปลี่ยน เพราะว่า แต่ว่าเมื่อวานมันไม่มีไซส์ไง มันไม่มีนะ มันไม่มีไซส์ใหญ่ มันมีแต่ไซส์เล็ก วิ่งหนีไม่ให้เรา ไม่ให้เราใส่เสื้อผ้าลองให้ อะโวคาโด ชอบมากเลย ตอนนี้นะแค่สี่โมงเองนะ ไม่ตื้อ เอาเอาคายออก อืม มันเด็บ เนาะ เต้าหู้ด้วย เต้าหู้ทอด พ่อ Thaila ไปทำงานละ ทำงานแปดวัน ทำโอด้วย เอาแต่โชกด้วยนะ <laughs> ไอ้โชกมันเหี่ยวอะ เอามานึ่งเพิ่งเอามานึ่ง ซื้อมาตั้งก่อน ตั้งแต่ก่อนไปโรงพยาบาลอีกนะ เหี่ยว ลอกเอาเหี่ยวๆออกไปบ้าง จัดการตรงนี้ก่อน แย่งแม่หมดเลยเว้ย เราจะเอาแต่แตง จะกินแต่แตง วันนี้สวัสดียัง ไม่เอาแม่ไม่เอา สวัสดีค่ะยัง กินไปสิ หนูก็กินไป เละดุ้มเป๊ะเลยแม่ทำมาสวยๆเละแล้วตอนนี้ มียาสำหรับ ไม่ใช่ยา มันเหมือนแบบเป็นเครื่องดื่มให้แบบว่า ดื่มให้ถ่ายง่ายอ่ะ เป็นผงๆละลายน้ำ ซื้อมาละลายน้ำ แต่วันนี้มันดีดีขึ้นมากแล้ว ช่วงแรกๆนะไม่ถ่ายเลย ช่วงแบบว่าผ่าตัดสองสามวันแรกอะไม่ถ่ายเลย คือร่างกายมันโดนสต็อปไปไง โดนยาชา มันอดกินข้าวตั้งแต่ตีกลางคืนอะกลางคืนก่อนก่อนไปผ่าตัดอะก่อนไปผ่าคลอดอะมันอด เขาจะไม่ให้กิน ไม่ให้กินข้าว ไม่ให้กินอาหารหลังตีสอง ให้หยุดเลย แต่ว่าเราเราหยุดตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มเราหยุดกินแล้วตั้งตั้งแต่ช่วงนั้น แล้วก็ตอนเช้าอ่ะเจ็ดโมงอ่ะตอนเจ็ดโมงตรงอ่ะเขาให้เลือกเอาดื่มเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างน้ำกับน้ำน้ำน้ำแคนเบอรี่ น้ำน้ำน้ำเปล่ากับน้ำแคนเบอรี่แล้วน้ำอะไรอีกอย่างเราบอกไม่แน่ใจนะ แต่จำได้ว่าน้ำแคนเบอรี่กับน้ำเปล่า ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งห้าร้อยมิลลิลิตร ตอนเจ็ดโมงแล้วก็หลังจากนั้นห้ามห้ามทุกอย่างเลย แล้วผ่าตัดช่วงสองโมงสองโมงครึ่งมั้งบ่ายสองอะนะ หลังจากผ่าตัดกลับมา คือร่างกายแบบ ช่วงข้างล่างยังแทบจะไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึก ยังไม่รู้สึกตัว ยังไม่รู้สึกเลยนะ มันยังโดนยาชาอยู่ไง แล้วเขาบอกว่า พยาบาลบอกว่า เหมือนอุณหภูมิร่างกายเรามันลดต่ำลงมาก ต่ำลงมาก เหมือนกับเสียเลือดมากประมาณนั้นเนาะ เขาก็เลยเอา คล้ายๆพลาสติกอะค่ะ มา แล้วก็มีต่อต่อสาย มาไว้ที่ขา ให้มันให้มันอุ่นขึ้นนะให้มันอุ่นขึ้น ทำให้ขาช่วงล่างมันอุ่นขึ้น ทำอยู่ทั้งคืนเลยมั้งทั้งคืนเลยแล้ว พยายามจะกินอะไรก็กินไม่ได้ มันจะอ้วกออกหมดเลยนะคะ มันจะอ้วกออกหมดเลย เหมือนกับว่าฤทธิ์ยามันแรงไง กว่าเราจะกินได้นะ วันที่สามนะกว่าเราจะกินได้กินอาหารนะ เพราะว่ามันร่างกายมันกินไม่ได้ มันรับเฉพาะน้ำ แล้วก็น้ำส้มมั้ง วันที่วันแรกนี่กินอะไรไม่ได้เลย วันที่สองก็กินอะไรยังไม่ได้ได้แต่น้ำนะ แล้ววัน เออวันที่สองนี่ได้ได้จูดได้ได้น้ำส้มหน่อยนึงน้ำส้มกินได้ แล้วก็พยายามกินอาหารนะ แต่มันกินไม่ได้ มันจะอ้วกอ้วกอย่างเดียวเลยค่ะ อ้วกอย่างเดียว จนวันที่สาม วันที่สามกลับบ้านไหมจำไม่ได้สามหรือสี่ นั่นแหละวันนั้นอะเช้าวันนั้นอะกินได้ คือร่างกายมันแบบมันยังปรับไม่ได้ไม่ทันไง คือพวกผักผลไม้ต้องกินเยอะๆเลย ให้แบบว่ามันมันถ่ายได้ง่าย แล้วเช้าวันที่สามอะก่อนกลับบ้านมั้ง มันมีบลูเบอร์รี่มั้งที่โรงพยาบาลเขาเสิร์ฟบลูเบอร์รี่มากับ กับเอ่อพุดดิ้งมั้ง นั่นแหละ พอกินบลูเบอร์รี่เข้าไปสักพัก ถ่ายวิ่งไปห้องน้ำแทบไม่ทันอะคือคือมันไปเลย ไปเลยแบบไม่ปวดด้วยไม่ถ่ายแล้วไม่ปวด แต่หลังจากวันนั้นน่ะ กลับบ้านมารู้สึกว่าเวลาถ่ายมันปวด ปวดฉี่ ฉี่ก็ปวด เวลาถ่ายนะ ปวดตรงตูดก็ปวด เหมือนตูดจะหลุดนะเพื่อนๆ ปวดแบบเวลาถ่ายมันปวดยังไงหน่วงๆมันเหมือนตูดจะหลุดอะ <laughs> เวลาฉี่ก็ปวด มันจะปวดอะรู้สึกอะว่ามันปวด แต่ว่าพยาบาลที่มาที่เนี่ยก็บอกว่า ถ้าเกิดว่ามันปวดรู้สึกปวดมากๆอะไรเงี้ย มันอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ให้ให้ไปหาหมอเลยอะไรเงี้ย แต่เราโอเคอยู่ก็เลยโอเค ก็เลยกินน้ำที่ซื้ออ่าผง ผงผงที่เขามามันเป็นผงขาวๆอ่ะเขาเรียกผงอะไรไม่รู้ ผงให้แบบว่ากินให้มันถ่ายง่ายอ่ะเอามาละลายน้ำ แล้วก็พวกผักกับผลไม้เนี่ยควรจะกินเยอะๆ เราเป็นคนเลือดกรุ๊ป A เขาบอกว่ากรุ๊ป A เนี่ย กินผลไม้ กินผักผลไม้ แล้วก็อาหารซีฟู้ดดี คนเลือดกรุ๊ปนี้นะ เคยอ่านเจอในเน็ต ส่วนกรุ๊ปคนที่มีกรุ๊ป O เนี่ย เหมาะที่จะกินพวกเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ใหญ่อะไรพวกเนี้ย ดีกินดี แต่กรุ๊ป A นี่ประมาณว่า ถ้ากินพวกเนื้อสัตว์ใหญ่จะแบบย่อยยากอะไรประมาณนี้นะ แต่เราก็กินกินทุกอย่าง ของเรากรุ๊ป A เขาบอกว่าผักผลไม้แล้วก็อาหารทะเล กินดีเหมาะกับเรา ตุ้มเป๊ะระวัง อาริโชก ดอกนี้มันอ่อนนะ แต่เราว่ากว่าเราจะมานึ่งมันตั้งหลายวันแล้ว มันหอมนะ มันหอมเหมือนชา เหมือนกินชาต้มอ่ะ กลิ่นเหมือนชา เหมือนดอกไม้แห้งๆหอมๆอ่ะ ต้องคนที่ชอบกินเขาจริงๆด้วย ถ้าคนไม่ชอบก็จะไม่ชอบนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีรสชาติอะไรเด่นชัดมาก บางคนก็ว่าไปกินกับน้ำผึ้ง ฝรั่งจะชอบเอาไปจิ้มเนย เอ้ย กินกับชีส
Boo.
อบอะ เอาไปอบอะ เออ พูดพูดผิด
Boo.
เอาไปอบ อบเนยใส่เกลือใส่กระเทียม พริกไทย เอาไปย่างอะไรเงี้ย ย่างไปอบ แต่นึ่งเราว่ามัน มันสบายแล้วก็ง่าย แล้วก็เนื้อออกมานุ่มดี ใช้เวลาไม่นานด้วย ประมาณ ยี่สิบ นาที แต่จะให้สุกเร็วนะ ควรจะตัดตรงนี้ออก ตรงข้างบนน่ะ ตัดออกไปเลยสักหน่อยนึง สักเกือบเกือบครึ่งอ่ะ ว่าช่วงช่วงข้างบนเนี่ย ตรงเนี้ยมันแทบจะไม่มีเนื้อเลย มันไม่มีเนื้อเลยนะ ช่วงเนี้ยตัดออกได้เลย มันจะมีแค่ตรงโคนข้างล่างหน่อยนะขาวๆอ่ะ พอตัดออกปุ๊บ ควรจะคว่ำลง คว่ำดอกลง เพื่อที่ว่าเวลาจะนึ่งนะ หมายถึงเวลานึ่ง เพื่อที่ว่ามันจะได้สุกง่าย ถ้าเกิดว่าไม่ตัดนะ มันจะสุกยาก เคยลองแล้ว ไม่ตัดสุกยาก สุกช้ากว่า ใช้เวลาช้ากว่า แล้วอันนี้ถ้าตัดออกนี่มันจะสุกสม่ำเสมอ ไม่เล่นลูก สุกสม่ำเสมอ ไทเลอร์นอนหลับ กลีบดอกนี่เขาว่าไม่กินกันนะ มันจะติดคอ แต่อันนี้มันอ่อนก็กินได้นะ แต่แก่ๆอย่ากินนะ แต่ทางที่ดีไม่กินดีกว่า เพราะว่ามันจะติดคอได้ เอา เอาช้อนก็ได้ออก มาคว้านออก เอาพิง แม่สิลูก
These are Rodney's to Santa.
เลยเลย โอเค
Yeah, it says Master of Ceremonies for the wedding.
โอเค Thank you. I think you was. <laughs>
And those aren't ours either, that one.
นั่นแหละ ช่วงหลังจากผ่าคลอดอะไรเงี้ย ผ่าตัดอะไรเงี้ย ผ่าคลอดนะเนอะ เราผ่าคลอด ควรจะกินผัก ดื่มน้ำสะอาดสะอาด กินผักผลไม้ กินผักเน้นไปเลย เพื่อ เพื่อช่วยให้มันขับถ่ายง่ายขึ้น ไอเราไม่ช่วย เราไม่ใช่หมอก็ไม่ต้องมาเชื่อเราก็ได้ แต่เราพูดจาก <laughs> สิ่งที่เราประสบการณ์ <laughs> คลอดลูกครั้งนี้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันจะปวดเวลาถ่าย มันจะปวดหน่วงๆ เหมือน เหมือนตูดจะหลุด <laughs> ปวดนะ ปวด มันปวด เสียวๆแบบไม่กล้าอึ ยังให้อยากอึ แต่มันไม่กล้าอึ อืม หวน อันนี้กินได้ เพราะว่ามันมีประโยชน์ไอ้ดอกอาร์ติโชกเนี่ย ประโยชน์ไงไม่รู้ลืม <laughs> ลืม แต่ว่ากินดิบแบบว่าไม่อร่อยนะ เราว่าสู้ทำสุกไม่ได้ กินดิบกินยาก ลองจิ้มอันนี้ดิ dressing ปกติไม่ค่อยอยู่กับแม่นะ ถ้าพ่อมาวิ่งตามพ่อ แต่เวลาเห็นเราตั้งกล้องเมื่อไหร่จะขึ้นมาทันที <laughs> ดาราหน้ากล้อง Look here, Mom, I'm watch him.
Hmm?
I will watch him. You go
Oh, it's okay. I'm just reading.
watch your series.
No, I'm not watching it. Grandpa's sound asleep up there.
แค่นี้ก็อิ่มแล้วอะเกสรมันเนี่ยต้องเอา เอาช้อนมาตักจะง่ายกว่าไหม เกสรมัน เคยรีวิวไปแล้วแหละ ตั้งแต่คลิปตาเก่าโบราณ <laughs> เอามาให้ดูใหม่ เผื่อคนมาใหม่ คลิปเก่าโบราณ ได้สี่แสนวิวอะ <laughs> อาติโชก คลิปนั้นจะรีวิวค่อนข้างละเอียดนะ ถ้าใครสนใจไปดูดูคลิปนั้นแหละ เราทำไว้สองวิธี วิธีอบกับวิธีนึ่ง แต่ว่านึ่งเนี่ย เราว่านึ่งมันจะสะดวกกว่าแล้วก็ง่าย แล้วก็ เหมือนใช้เวลาน้อยกว่านะ แค่ยี่สิบนาที ถ้าทำ ทำตามที่เราบอกให้กัด ให้ตัดข้างบนนะนะ ดัด ตัดดอกข้างบนออกไปสักประมาณเกือบครึ่ง ไม่ต้องถึงครึ่งดี แล้วก็คว่ำดอกลงเวลา เวลาที่เราจะนึ่ง มันจะสุกง่าย ถ้าเกิดว่าไม่ตัดมันจะสุกยากนะคะ แล้วก็สุกช้า แล้วก็สุกไม่สม่ำเสมอ สู้ตัดออกไม่ได้
Um.
อย่างที่บอกมันก็แล้วแต่คนชอบเลยนะ ถ้าคนไม่ชอบ ก็จะว่ามันกินยากกินอะไรอย่างนี้นะ คนไม่ชอบก็จะว่ามันกินยาก ยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ย ต้องคนที่ชอบกินมันจริงๆ เพราะว่ารสชาติเขาไม่ได้เด่นชัดอะไร แต่ว่ามีความหอมเหมือน เหมือนชา เหมือนดอกไม้แห้ง แต่ช่วงที่อร่อยที่สุดคือช่วงนี้แหละ แกนมันเนี่ย ใต้เกสรลงมาเนี่ย เป็นช่วงที่เนื้อเยอะที่สุด ตรงก้านเนี้ยก็เอาปอกออก ตรงก้านนี้ก็กินได้ แต่ตรงนี้จะเนื้อเยอะแล้วก็มีรสชาติเด่นกว่าตรงอื่น โอเคไปแล้วทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ Thaila บ๊ายบาย
No.
Why no <laughs> อารมณ์ไม่ดี สวัสดีค่ะ Kiss
Wow.
Kiss them
Six.
Kiss them ไม่สนใจเลย no interest เลย Come on please Please pay attention Come on ไม่สนใจไปแล้ว ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ได้ละ ลุก <laughs> ลมไม่ดี